ห้าเรื่องห้ารส
อืม
นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันถูกปรุงเป็นห้ารสจริงๆนะนะครับเเสือ มันจะเป็นโรแมนติกโรแมนติกอะอนันดาคิมเบอรี่
อ๋ออันนั้นน่ะ
นะครับจะเป็นเรื่องราวความโรแมนติกของ ของเอ่อสองคนโดยเล่าผ่าน destiny คือ โชคชะตา
ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชะตาขาด นะครับ สิงแส ง้วนสิงแสง้วงดูดวงชะตาไว้ว่า ต้องหาผู้หญิงที่เกิดวันพระจันทร์เต็มดวง
ค่ะ
มาอยู่ใกล้
เพื่อมาเสริมดวง
เพื่อเสริมดวงนะครับเราก็มีธีมของพระจันทร์อุ้มพยัคฆ์ขึ้นมา
อ๋อ อืม
นะครับพระจันทร์อุ้มพยัคฆ์คือนางเอกคือพระจันทร์พระเอกคือพยัคฆ์ถูกไหมครับธีมของพระจันทร์อุ้มพยัคฆ์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เราเล่าเรื่องราวให้คนสองคนเข้ามาใกล้ชิดกัน ผ่านความโรแมนติก นะครับ แล้วก็ เมื่อเรื่องดำเนินไปในระยะหนึ่งที่คนสองคนรักกันแล้ว ความปัญหาอุปสรรคก็เกิดขึ้น ก็คือ ครอบครัวไม่ถูกกัน
สำหรับครอบครัวพระเอกนางเอก
ใช่ไม่ถูกกันนะครับ
ไม่ถูกกันอีกโอ้
มันก็เป็นความรักแบบโรมิโอจูเลียตอะนะฮะนะครับ
ค่ะ ต้องมีการฝ่าฟันอุปสรรคค่อนข้างเยอะ
อืม
นะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของเสือแล้วสิงห์ล่ะคะ
นะครับ ของเสือนะครับ สิงห์เป็น ผมเป็นความคลาสสิกประมาณผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะนะครับจริงๆแล้วน้องก็พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งในส่วนของ ของเอ่อเอ่อเอ่อ คนร้ายในครอบครัวถูกไหม มันมีมันมี การเรียนรู้ความรัก
ค่ะ
นะครับ เอ่อ ของผู้ที่เป็นพ่อ ผ่านความรักของตัวเองพระเอกเกลียดพ่อ พระเอกเกลียดพ่อถูกไหม
คือไม่ถูกกัน
เพราะว่า พ่อทิ้งแม่
อ๋อ
พ่อพ่อทิ้งแม่ไม่ใยดี
มีความฝังใจ
เกลียดมาก
ค่ะ
แต่วันหนึ่งเรียนรู้ความรัก ของผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย
ค่ะ
จากความรักของตัวเองวันหนึ่งเมื่อตัวเองขึ้นมายืนในตำแหน่ง คือคำว่ามาเฟียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาสลัดคนที่รักออกจากชีวิตเลย
อ๋อ
เหตุผลเพราะเขารักคนคนนี้มาก
ค่ะ
ทุกก้าวเดินทุกก้าวเดินของคนคนนี้มีอันตรายหมดทุกก้าวเดินของมาเฟียมีอันตรายหมดเพราะนั้นคนที่อยู่ข้างเขาเขาห่วง มันย้อนกลับไปถึงความรักของคนที่เป็นพ่อเออเฮ้ยทำไมพ่อถึงไล่แม่ออกอ่ะ
เขามาเข้าใจในวันที่เขาได้ก้าวขึ้นมาจุดนั้น
ใช่ ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้คือคือสิ่งที่จริงมีอยู่ในหนังสืออยู่แล้วมีอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับแล้วเราได้พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์มาเล่นกับน้องมิว
ค่ะ คู่กับใคร น้องมิว
น้องมิว ก็มันมีความอบอุ่นมีความ โอบอุ้มมีความ พี่ติ๊กหล่อนะพี่ติ๊กพี่ติ๊กหล่อไหม
หล่อ หล่อไหมคะ
หล่อไหม
หล่อเนาะ
พี่ติ๊กกับพี่ใครหล่อกัน ไม่ต้องตอบก็ได้พี่เข้าใจ
<laughs>
นะฮะ
หล่อพอๆกัน
ครับเพราะนั้นธีมของของของเรื่องสิงห์มันจะเป็นประมาณนี้ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
ค่ะ
นะครับเป็นอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
ต่อมาเป็น
แล้ว กระทิง
กระทิงค่ะ
กระทิงก็เรื่องเขาเข้มข้นอยู่แล้วหนูเขียนไว้ไหม ความรักที่ถูกทรยศ
เป็นยังไงคะ ลองเล่าคร่าวๆสักนิดหนึ่ง
ฉากแรกนะฮะฉากแรกของเรื่องมันคือคือคือบรรยากาศที่แสนโรแมนติกที่ชายทะเลผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งที่ยืน ผู้ชายที่พยายามที่จะกำลังจะเอาดอกไม้ไปให้คนรักนะครับแต่สิ่งที่ตอบแทนคือเมื่อเขาโอบกอดคนที่เขารักเสียงปืนมันลั่นขึ้น
ค่ะ
และปืนที่ที่เสียงปืนที่นั่นเป็นปืนจากปากกระบอกของคนที่เขารัก
โอ้ โอ้โห
ถูกยิงถูกยิง
โอ้โห
นี่คือฉากแรกของเรื่องเพราะนั้น วันที่คนสองคนกลับมาเจอกันเนี่ยมันมีเหตุและผลของตัวละครทั้งหมด
ค่ะ
มีเหตุและผล ผมขออนุญาตไม่เล่าเพราะว่า
ไปติดตามกันดู
เดี๋ยวไม่หนุก
<laughs> เดี๋ยวไปติดตามกันดูสำหรับ
ความรักที่ถูกทรยศ
ค่ะ
คนที่กลับมาทวงความแค้น
อืม
นะครับกับคนที่มา กับคนที่กลับมาเพื่อกล่าวคำว่าขอโทษ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สองคนจะเจอกันไหมเจอกันแล้วยังไง นะครับ
ค่ะนักแสดงนำใครคะสำหรับกระทิง
เคน theeradej กับเชอรี่เขมอักษรครับ
โอ้โหแบบว่าแค่สามเรื่องนี่พอบอกว่านักแสดงนี่มีใครบ้างหลายๆท่านแบบโอ้โหเลยนะคะได้แบบนักแสดงนะคะแนวหน้าของเมืองไทยเลยต่อไปในเรื่องแรดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวเรื่องนี้
อืมแรดจริงๆแล้วมันมันมันเอ่อเอ่อ เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งผมผมวางธีมเป็นว่าเป็นเรื่องของผู้ชายที่ไม่อยากไม่อยากยุ่งเกี่ยวเรื่องของมาเฟียแต่วันหนึ่งเนี่ยวิถีชีวิตมันถูกบังคับให้เป็น
ค่ะ
นะครับกับเรื่องราวความรักของตัวตัวเองเอ่อที่เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตัวของผู้ชายเนี่ยผมผมวางผมมองว่ามันคือ มันคือเพย์บอย
ค่ะ
ผู้หญิงรอบ ผู้หญิงรอบข้างรอบตัวมีอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
นะครับ จุดเปลี่ยนของของละครโทรทัศน์กับบทบท
ประพันธ์
บทประพันธ์จะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า
ค่ะ
ในอดีตของผู้ชายสองผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้มันเคยรักกัน
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็วันที่สองคนสัญญาว่าจะไปด้วยกัน คนหนึ่งผิดสัญญาก็เลยเกิดเป็นความโกรธ
อ๋อ ค่ะ
งอนนะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
หนีไปอยู่แล้วก็วันหนึ่งพอกลับมาเจอกันก็ก็จะก็จะจะสร้างความรักให้มันสมบูรณ์ขึ้นในละครโทรทัศน์จะถูกปรุงให้เป็นเรื่องปัจจุบันเลย
ค่ะ
คือเพิ่งเจอกันนะครับเพิ่งเจอกันโดยโดยธีมของเรื่องผมมองเป็น
ค่ะ
comedy เป็นน่ารักน่ารักเป็น romantic comedy น่ารักน่ารักของคนสองคนนะครับแต่ตัวของนางเอกนะครับก็ค่อนข้างดราม่าพอสมควรเพราะว่าเรื่องราวในครอบครัว คนจีนสมัยก่อนผู้หญิงลูกผู้หญิงเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน
ใช่ เขาจะบอกไว้เลยนะคะ
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เอาคนเอาคนโบราณถามก็ดูดิเขาบอกว่าเวลามีลูกลูกผู้หญิงเนี่ยเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ล้างไม่ดีมันก็เหม็นนะเวลาเหม็นเนี่ยมันเหม็นโชว์เลยเพราะฉะนั้น
ใช่
ครอบครัวหนึ่งซึ่งลูกสาว ถูกประณามว่า เอ่อเคยจูบกับผู้ชาย
อ๋อเริ่มเรื่องราวมาอย่างนี้
พศนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
แอนดริวกับแต้วครับ
แอนดริวกับแต้วนี่หลายๆท่านก็โอ้โหอีกแล้วนะคะแค่สี่เรื่องเท่านั้นมาฟังเรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องหงส์ค่ะพี่อ๊อฟเป็นยังไงคะเรื่องนี้
หงจะเป็นค่อนข้างผมว่าเป็นเป็น culture สุดแล้วเป็นเป็นค่อนข้างที่จะลงไปในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ผมให้ความสำคัญกับเรื่องงิ้วมากนะ ผมให้ความสำคัญกับเรื่องงิ้ว ในละครเรื่องหงส์มากนะครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางคำทำนายว่าทำให้คนที่เป็นพ่อเนี่ยเสียสิ่งที่รักสามสิ่งด้วยกัน
ค่ะ
สิ่งแรกคือเมียตัวเองแม่วันคลอดแม่ตาย
อ๋อ ค่ะ
เปิดเรื่องวันที่สองนะครับเปิดเรื่องเลยนะฮะคนที่สองสิ่งที่สองที่พ่อเสียคือ
ค่ะ
พี่ชาย
โอ้
ก็คือพี่ชายของนางเอกก็คือลูกชายคนเดียวของเฒ่าแก่สูงซึ่งเล่นงิ้วเก่งมาก
ค่ะ
นะครับนะครับเฒ่าแก่สูงเป็นผู้ชายที่ รักงิ้วเป็นชีวิตจิตใจ เป็นหัวหน้าประมุข เลือดมังกร
ค่ะ
เป็นหัวหน้าประมุขเลือดมังกร
ค่ะ
นะครับ คนเนี่ย คือเป็นคนก่อตั้งสมาคมเลือดมังกรขึ้นมาในประเทศไทยแล้วก็ ผูกพันอยู่กับงิ้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เมื่อนางเอกเติบโตขึ้นมา ย่อมเติบโตขึ้นมาท่ามกลาง ความเชื่อของผู้ที่เป็นพ่อว่านี่คือตัวซวย
อ๋อคือเพราะว่าทำให้พ่อเสียของที่รักไปด้วยกันถึงสามสิ่งเลย
ครับ ครับ
เรื่องนี้ใครเล่นคะพี่อ๊อฟ
เจนนี่ เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับบอยปกรณ์ครับ
นี่เป็นยังไงล่ะคะห้าเรื่องนี้นักแสดงนำทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะหลายๆท่านรู้จักกันดีอย่างแน่นอน